กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เช้าวันพุธ สวัสดีเช้าวันพุธที่สิบเจ็ดนะจ๊ะเนาะหมู่วานผู้ใดหมานแน่ <laughs> หมู่วานผู้ใดหมานแน่หมู่วานเองก็ขายได้ค่าขนมอยู่ ซอยก็เจ้าขายลอตเตอรี่พอได้ค่าขนมพี่น้อง เจ้าของก็ดึงเองนำแต่ว่าบ่ถือ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าบ่ได้จกทุนเนาะ กะมื้อนี้นะจ้า เช้าวันพุธที่สิบเจ็ดสิงหาเนาะ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีออกบ้านสวยหน่อยหนึ่ง ยี่สิบสี่ องศาเนาะพี่น้อง อากาศก็รู้สึกว่าแดดก็มา ขึ้นรถปุ๊บก็เปิดแอร์เลยพี่น้อง มันก็ร้อนเนาะจ้ะ เหี่ยก็เหี่ยหัวล้านก็จะเริ่มออก ใส่แว่นก่อน เพราะว่าแดดมันส่อง แดดมันแยงตา <laughs> ขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี เนาะจ้ะ ที่อยากให้เอเว้าภาษาไทยเนาะ มันไปไม่เป็นจริงๆ ก็จะพูดได้แต่เป็นบางคลิปเท่านั้นเนาะพี่น้องจ๋า ด้วยความที่มันจะไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่เวลาพูดไทยแล้วกลัวมันก็จะตกลาวไปอย่างประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือแบบว่าอากาศน่ะสวิงมากเลย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอย่างแบบเนี้ย มื้อ มื้อวานฝนตกหน่อยนึง แต่ว่าก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง เป็นตาเห็ดออกบ่บุ ได้แซวอั่นยายแหววอยู่อั่นช่อง อ่า บ้าน อ่า คนไทยในเดนมาร์กเนาะ แหววเดนมาร์กเนาะ ได้แซวเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นไปอั่นเก็บเห็ด เพิ่นก็ได้อยู่เด้ เพิ่นได้เห็ดหลายเห็ดอยู่เด้พี่น้อง อันช่องนั้นเพิ่นไปเก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะ บ้านอยู่เลาะๆกันนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นเฮ็ดงาน แต่เอเรียนหนังสือเอก็สิมีการบ้านแล้วก็ผู้อยู่เรือนก็บ่ค่อยดีเนาะ มื้อ มื้อใดล่ะเพิ่นไปเก็บเห็ดสองสามมื้อว่าหั้น เพิ่นได้เห็ดหนังไก่มา เป็นตาแซ่บตั่วล่ะ แต่ว่าบ่เคยกิน บ่ทันได้เคยกิน เอ่อ เดี๋ยวสิมาเล่าอาการของลุงก่อน ลุงสิไปหาหมอมื้ออื่นเลาก็ดีใจ เพราะว่ามื้อคืนเลาก็ได้นอนอยู่ เพราะว่าเลากินยาแบบว่าทุกสี่ชั่วโมงเลย เลาว่าเลาบ่ไหวอีหลี เลา เลาบ่สามารถที่จะแบบว่าเว้นระยะได้คือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่กินมื้อละสองเม็ดสามเม็ด ตอนนี้ทุกสี่ชั่วโมงเลยเลากิน เพราะว่าเลาว่ามันบ่ไหวมันปวด เลาบ่ได้นอน ตอนนี้น้ำหนักลุง อยู่ที่เก้าสิบ ก็พยายาม พยายาม เอ่อ ให้เลากินข้าว หาแนวให้เลากินแหมพี่น้อง เอ๋นี่สรรหาแนวหลากหลายมากเลยให้ลุงกิน แต่ว่าลุงก็บ่ค่อยร่วมมือปานใดดอก บ่ค่อยร่วมมือ คือเป็น เป็นมนุษย์ที่แบบว่าค่อนข้างจะดื้อ เป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างจะดื้อ มนุษย์ฝรั่งที่ขี้ดื้อเนาะพี่น้อง เว้าก็อาจจะบ่ค่อยฟังปานใด แต่ว่าบางเรื่องเลาก็ฟังเราอยู่ มื้อนี้เนาะจ้า เอ๋ก็คุยกับเลาเรื่องหยังว่าติตอนเช้า คุยกับลุงเรื่อง เอ่อ มีหลานเนาะ ก็ส่ำลูกสาวนั่นล่ะ เป็นลูกของเพื่อนเนาะ เพิ่นมา มาฝึกงานอยู่เดนมาร์ก แล้วบัดนี้เพิ่นว่าอาทิตย์นี้เพิ่นสิมาเล่นนำ ก็อาจจะได้มาพักอยู่โดนเติบ เพราะว่าเพิ่นบ่มี เอ่อ บ่มีที่พักนะ เพิ่นบ่ได้จองโรงแรม ค่าโรงแรมมันก็แพงพี่น้อง แล้วเด็กน้อยก็บ่ใช่ว่าจะมีตังค์เยอะ เอ๋ก็เลยบอกเออก็มาอยู่บ้านได้บ่เป็นหยังมาอยู่ได้อยู่ เออ บัดนี้เพิ่นมีน้องแมว เพิ่นมีน้องแมว แต่ว่าถามลุงแล้วลุงปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่าบ่เอา ลุงบ่ทันได้สามารถทำใจได้จากเฮียฮอลเกอร์เนาะ เลายังเจ็บปวดหลายอยู่ เลาบ่ บ่ต้องการ บ่ต้องการแล้วก็บ่อยากมีอีก บ่อยากได้ว่าซั้น ก็เอ๋ก็เสียใจอยู่เพราะว่าสงสารแมวน้อยนะ แมวน้อยบ่แม่นแมวใหญ่ ก็เลยจักสิว่าจั่งใด แต่ก็ต้องบอกนางแหละว่าลุงบ่โอเค ลุงบ่แฮปปี ลุงบ่อยากได้ ก็สิแบบว่า ก็ตามนั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าถ้าลุงว่าบ่ก็คือบ่ เอ๋ก็บ่ไปคะยั้นคะยอเลานะ มันก็เว้าบ่ได้เนาะ เพราะว่า เพราะว่าเข้าใจเลาอยู่ เราก็ เราก็ยังรู้สึกเจ็บปวด ทุกมื้อนี้ก็ยังไปยืนเว้ากับ กับ อั่น ต้นไม้อยู่ว่าคิดฮอดหยังซี้นะ คิดฮอดแมว คิดฮอดเฮีย คิดฮอดเฮียเลาขี้อ้อน เลาประจบ เลาเอาใจ เลา เลามีความอบอุ่นว่าซั้นเถาะ เออ ก็เลยแบบ นี่ล่ะก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ลุงบ่ทันได้อยากได้แมว หรือว่าบ่อยากเลี้ยงสัตว์อีกเลยล่ะ บ่เอาอีกเลยล่ะ เลาก็เลยบ่อยากได้แล้ว เลาบ่เอาว่าซั้นวะ ก็ตามเลาเลยพี่น้อง เอ๋ก็ตามใจลุง เออ ลุงว่าบ่ก็คือบ่แหละ เดี๋ยวต้องเขียนหาน้องหลานก่อนนะว่า เออ เลาบ่ทันได้พร้อม เลาบ่ทันได้อยากได้ บัดนี้ แล้วก็มื้อนี้เนาะจ้ะ เอ๋ก็ยังอยู่ที่วิชาเก่า เป็นวิชาเลือกเสรีอยู่ ก็ ก็ ก็ไปโรงเรียนคือเก่า บ่ทันได้กลับไปฝึกงานเนาะ ยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่ ตอนเช้าก็ยังไปโรงเรียนตอนเช้าคือเก่า ขอบคุณการตอบรับของคลิปที่ผ่านมาเนาะพี่น้องจ๋าคลิปที่ผ่านมา เอ่อ คลิปสะสมนะจ๊ะสะสมแบงค์นะจ๊ะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เอ้ยวิกบ่แม่นมื้อวานนี่บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะเอเลยบ่มีโอกาสเอบ่มีคลิปนะบ่รู้จะเฮ็ดคลิปหยังพอดีก็เลยนั่งเบิ่งแบงค์ไปก็เลยว่าเออเดี๋ยวเฮ็ดคลิปเอ่อแบงค์ดีกว่าเพราะว่า ก็เริ่มสะสมพี่น้องก็เรียนรู้ไปนำมื้อใดว่างก็มาเอา เอ่อแว่นขยายมาส่องเบิ่ง มาฝึกเรียนรู้หัดเรียนรู้ไปนำเพราะว่า เอว่ามันบ่เสียหายอิหยังพี่น้องถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงินจั่งซี้เราก็สามารถปล่อยได้บ่ได้ยาก เพราะว่าราคาหน้าแบงก์อะมันได้อยู่แล้ว แต่เราจะบวกเท่าใดแล้วเราราคาเราซื้อมาเท่าใดเราก็เพิ่มไปนิดหน่อยถ้าเราอยากเพิ่ม ถ้าเราบ่อยากเพิ่มเราอยากเอาราคาต้นทุนเราก็ได้อยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าเขาขายกันราคามันก็เพิ่มขึ้นทุกปี แล้วมันเป็นของที่จับต้องได้เนาะจ้ะเป็นของที่จับต้องได้ เอก็ happy อยู่ในการเอ่อในการสะสมเลือกที่จะสะสมแบงก์กับเหรียญเก่าพวกนี้เนาะจ้ะเนาะเป็นอิหยังที่มันมีความสุขแหมพี่น้อง เออ เบิ่งไปนำสะสมแล้วก็ขาดเหลือหยังก็หามาเพิ่มมาเติมมันเป็นความสุขทางจิตใจนะ แบบว่ามันบ่ได้ราคาสูงแรงถึงขนาดเราจับต้องบ่ได้ สมมุติว่าทองถ้าผู้ใดมีเงิน เอ่อผ่อนหรือมีเงินซื้อหยังซี้ก็ดีคือกัน เอาสะสมคนละอย่างเนาะเอบ่ได้สะสมทองเพราะเอบ่ได้เป็นสายนั้นเอบ่มีทุนหลายแล้วบัดนี้ เอ่อ เอาจริงๆแล้วก็คืองบงบบ่ค่อยเยอะ อันนี้บางรอบก็หลักพันหลักร้อยบ่ได้หลาย มีรอบหนึ่งที่เอได้มาเยอะๆนั่น ตอนนั้นเอถูกหวยแล้วบัดนี้ เอก็เลยซื้อเอาเป็นหมื่นคือกัน เป็นหมื่นบาทคือกัน แต่ว่าก็เทื่อเดียว เทื่อเดียวเพราะตอนนั้นถูกหวยหลายหมื่นหลายบาทนะสามสี่หมื่นนี่แหละ ก็เลย save ตรงนั้นมาซื้อ เพราะว่าถ้าบ่ซื้อหยังไว้เอก็สิใช้เล่นหมดเทิงจักใช้จักแจกจักหยังไปน่ะนะแบบบ่ได้มีความเก็บบ่ได้เป็นคนเป็นบ่ได้เป็นมนุษย์เก็บตังค์เป็นมนุษย์ใช้ตังค์ซึ่งใช้เก่งมาก นั่นล่ะ แล้วก็ก็มีความสุข ความภูมิใจในเจ้าของอยู่เดะ บางเทื่อแต่ว่ามันก็สิเมื่อยหลายหลายจั่งซี้ แต่ว่ามองกลับคืนไปว่าเราได้หยังแหน่ตอนที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจจั่งซี้นะ มันก็เลยหายเมื่อยเนาะ เออ มีความแบบ มีความอยากจะสะสมเพิ่มอิหยังแบบเนี้ย เออ อยากจะสะสมเพิ่ม ตอนนี้ก็ถ้าได้ราคากันนี่ก็เบิ่งอยู่คือกัน แต่ว่าถ้างบบ่ค่อยเยอะจั่งซี้ก็บ่ได้บ่ได้ใช้เพราะว่าเอมีปัญหานิดนึงอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับเอ่อการโอนเงิน ไปเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะธนาคารเขาก็ติดตาม ติดตามเราอยู่ เราเขาย้านเราฟอกเงินนะ แต่จริง ๆก็คือ เอก็มีขายของบ้างนิดๆหน่อยๆจั่งมื้อวานนี้ มื้อวานนี้ตอนบ่ายเอก็เฮ็ดเอ่อยาหม่องยาเอ็นยืด เคยมีวิธีเฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่ารอบหน้าเดี๋ยวจะลองลองเบิ่งว่าเอจะเฮ็ดได้บ่เพราะว่าบางเทื่อขั้นตอนมันก็เยอะอยู่ แต่ว่ายากบ่มันบ่ยากดอก ถ้าคนเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ยากเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้ำมันเอมีแล้วนะ น้ำมันเอเฮ็ดไว้แล้ว หาตั้งแต่ขวดโหลมาใส่กับ เอ่อ หาขวดโหลมาใส่ แล้วก็ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ หาขวดโหลมาใส่แล้วก็ แนวที่สิเอามาเติมสีเติมกลิ่นจั่งซี้นะ เออ แค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย แล้วก็เราเฮ็ด เราก็บ่ได้เฮ็ดยากปานใดนะ เพราะว่ามันมีการ เอ่อ มันมี เรามีน้ำมันอยู่แล้ว แล้วก็เติมสีเติมกลิ่นลงไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเอามาเติมก็คือ เติมยาหม่องไปนำ อืม แต่ว่ากลิ่นเอจะบ่เฮ็ดกลิ่นแรงเพราะว่าฝรั่งเขาใช้นำนะ แล้วก็พวกน้ำมัน ถ้าเรามีน้ำมันอิหยังล่ะ น้ำมันเขียว น้ำมันเหลือง น้ำมันอิหยังต่างต่างเราก็หยอดลงไปพี่น้อง มันบ่ได้เฮ็ดยากดอก แต่ที่สำคัญก็คือวาสลีน วาสลีนสิเฮ็ดให้เนื้อมันแข็ง เฮ็ดให้เนื้อเขาแข็ง เพราะฉะนั้นเราต้องใส่วาสลีนนำ นี่ล่ะ ที่สำคัญเลยก็คือวาสลีน ก็ ก็มีคนออเดอร์หลายเดะบัดนี้ เออ เห็นเราเอโพสต์ลงไปในเฟซเนาะว่า เอ่อ เห็นเอโพสต์ลงไปในเฟซว่าเอผลิตเองใช้เอง เพราะว่าเอใช้เองที่ทาขาให้ลุงนั่นล่ะ ก็คือยายาหม่องยาเอ็นยืดที่เอเฮ็ดเอง ลุงเลาก็ใช้เลาก็ดี เลาว่ามันก็ดี แต่บัดนี้เจ้าของตอนนี้รู้สึกว่าตึงขาพี่น้อง ขึ้นรถปึ๊บเอาแล้ว ขาข้อยคือเป็นจั่งซี้ปวดมืบมืบอยู่ตรง อ่า หน้าแข้งแหม อยู่ตรงหน้าแข้งเลย ปวด คือจั่งมัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะภาษาไทย มันจัง <laughs> มันจัง มันแบบมันตึง อืม มันตึง มันตึงแล้วมันก็ปวดขึ้นมาตรงก้น โอ๊ย ทรมาน ลงรถไปสิซิดขาเบิ่ง ถ้าบ่ออกนี่ต้องหาหมอนวดมาแก้อาการแล้ว บ่ไหว ไม่ไหวเลยจริง ๆ เพราะว่าเจ้าของนวดเป็นก็จริงพี่น้อง เราต้องหาคนแก้เราคืนคือกัน คันซั้นบ่ได้ อืม คันซั้นบ่ได้เลย เป็นอะไรที่ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวต้องเบิ่งว่าเลิกจักโมง ซื้อของแล้วอาจจะแวะหาพี่คนรู้จักกันให้เลาคั้นให้ มันบ่ไหวอะ มันปวด ปวดมาก็ต้องหาคนแก้พี่น้อง บ่แม่นเล่นเล่นเดะ ถ้ามันปวด ถ้ามันเข้าแล้ว ถ้าบ่เอาออกมันสิ มันสิเป็น มันถ้าอยู่โดนไปมันก็สิเป็นหลายไปกว่าเก่าหั้นนะ ต้องฟ้าว บ่แม่นแช่ไว้จนกว่าว่ามันสิอันนี้ บ่ได้เลย ต้องรีบหาคนเอาออก แค่ทุบๆซื่อๆมันก็บ่ไคเดะ ต้องไป ต้องเอาคนที่แบบว่านิ้วแข็งแข็งมาจก ถ้าตอกเองได้ตอกเองแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมื้อหน้าเอสิเฮ็ดคลิปตอกเส้นให้เบิ่งเด้อ ม่วนม่วน เอเบิ่งก่อนว่ามีผู้ใดสิเป็น เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยัง เป็น เอ่อ เป็นเหยื่อ ต้องหาเหยื่อก่อน ที่จริงเอจะชอบตอกให้ลุงอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือเฮ็ดหยังกับเลาบ่ได้ เพราะว่าโรคเยอะเหลือเกิน ทั้งมะเร็ง ทั้ง เอ่อ ตอนนี้ก็อยู่ตรงก้นนั่นแหละ ที่นวดให้ก็คือ คลึงให้มันผ่อนคลายซื่อๆเดะพี่น้อง คลึงขาให้มันผ่อนคลาย บ่ให้มันตึง บ่ให้มันอันนั้นซื่อๆ ที่จริงแล้วบ่ บ่ บ่ บ่แนะนำให้ ให้นวดคนป่วยเดะ ที่จริงอะ แต่อันนี้คือ เอเอาน้ำมันลง เอาครีมลง แล้วก็คลึงคลึงให้เลาบ่ได้กดแรง สิกดอยู่ข้างที่เลาบ่ บ่เป็น ข้างที่เลาบ่เป็นข้างขวาน่ะ เอกดให้เลาอยู่ แต่ข้างซ้ายข้างที่ว่าเลา เลา เอ่อ มีปัญหาน่ะ เกี่ยวกับ เอ่อ สะโพกน่ะ เอบ่ได้ เอบ่ได้กดแรง แค่ลูบให้ครีมมันเข้ากับผิวเลาซื่อๆ ครีมกับยาหม่องที่เรา เอ่อ เฮ็ดน่ะ ให้มัน ให้มันเข้ากับ เอ่อ ให้มันซึมเข้าไปกับผิวเลาซื่อๆ เลาก็ว่าเมื่อคืนเลานอนได้ เอแปะไอ้แผ่น แผ่น แผ่น แผ่นกัน แผ่นอิหยังอะ ตาเสือแหม แผ่นอะไรสักอย่าง เออ แปะให้เทิงข้างหน้าข้างหลังเลย มื้อวานนี้ ก็บอกเลาอยู่ว่ามันสิอยู่ได้ประมาณสองมื้อ เพราะฉะนั้นมื้อวานกับมื้อนี้ เออ มื้ออื่นก็ต้องเปลี่ยนให้เลาใหม่ ถ้าเลาสิเอานะ ถ้าเลาบ่เอาก็คือให้เลาไปหาหมอก่อนจั่งค่อยว่ากัน เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิไปหาหมอแล้วเพิ่นว่าเพิ่นปวดหลาย บ่รู้ว่าหมอสิว่าจั่งใด เอก็อธิษฐานขอให้คุณหมอ เอ่อ เฮ็ดอิหยังก็ได้ ให้เข้าระบบการรักษาให้ไวที่สุดนะจ๊ะ เพราะว่าเลาปวด เลานอนบ่ได้พี่น้อง ได้ยาตัวใหม่มาก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็บ่คือ เอ่อ มันก็ มันก็แค่ยาแก้ปวดบรรเทาซื่อมันบ่หายน่ะ เออ แค่แบบว่า ไปกด กดส่วนประสาทที่เราปวดให้มันอยู่บ่ให้มันปวด ที่จริงการเดินการหยังมันก็ยังตึงยังปวดอยู่ เพียงแต่ว่ามันมียามาคุมซื่อมันก็เลยเฮ็ดให้เราเดินได้ไปได้มาได้ แต่ที่จริงแล้วมันก็ยังปวดอยู่ เออ อันนี้ก็ลุ้นมื้ออื่นพี่น้อง ว่าลุงสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่น มื้ออื่นคือวันพฤหัสเด้อพี่น้อง เอ่อ คลิปนี้เอเฮ็ดวันพุธตอนเช้าเนาะ กะนี่ละกะมาเว้าให้ฟังอาการอัปเดตอาการของลุงเนาะจ้ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย Subscribe แล้ว ก็คือขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า